ลำดับจากนี้นะคะฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยอีเทคนะคะท่านอาจารย์พรทิพย์จตมรกุลให้เกียรติเป็นผู้จับฉลากในประเภทของการประกวดมารยาทและการสมาคมค่ะ การประกวดมารยาทและการสมาคมนะคะจะประกวดวันที่ 14 มกราคม 2558 ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์นะคะมีวิทยาลัยที่เข้าร่วมการประกวดทั้งหมด 67 ทีมด้วยกันนะคะ 1 ทีมจะมีผู้เข้าประกวด 4 คนนะคะเราจัดการประกวดเป็น 2 โจทย์ค่ะนะคะภาคเช้าและภาคบ่ายโจทย์ที่ 1 คือลำดับที่ 1 ถึง 34 นะคะส่วนโจทย์ที่ 2 ก็คือเป็นการประกวดในช่วงภาคบ่ายลำดับที่ 35 ถึง 67 นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยนะคะได้จัดลำดับของการประกวดมารยาทในโจทย์ที่ 1 ของภาคเช้าเริ่มจากลำดับที่ 1 เลยนะคะ1009 เทคโนโลยีบางประกงบริหารธุรกิจค่ะ นี่คือวิทยาลัยแรกนะคะของโจทย์ที่ 1 ที่จะประกวดในช่วงเช้า นะคะ ต่อด้วยลำดับที่ 2 นะคะ1033 เทคโนโลยีชัยนาทค่ะ ลำดับที่ 3 ค่ะของโจทย์ที่ 1 นะคะในช่วงเช้านี้1026 ดาราสมุทรบริหารธุรกิจค่ะ ต่อไปเป็นลำดับที่ 4 ค่ะเรายังคงอยู่ที่โจทย์ที่ 1 อยู่นะคะ1014 เทคโนโลยีชนพินิจค่ะ ลำดับที่ 5 ค่ะ1049 เทคโนโลยีวานิชบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่ 6 นะคะของโจทย์ที่ 1 ค่ะ1105 เทคโนโลยีสุวรรณภูมิบริหารธุรกิจค่ะ ต่อด้วยลำดับที่ 7 ค่ะ1046 อาชีวศึกษาดุสิตพนิชยการนนทบุรีค่ะ ลำดับที่ 8 ค่ะ1061 เทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีค่ะ ลำดับที่ 9 ค่ะโจทย์ที่ 1 นะคะ1028 เทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่ 10 ค่ะ1083 เทคโนโลยีเอเชียลพบุรีค่ะ ลำดับที่ 11 นะคะ 1086 เทคโนโลยีสมุทรปราการชอเทคค่ะ เรายังอยู่ที่โจทย์ที่1นะคะของการประกวดในช่วงเช้าลำดับที่12 1070 โปลีเทคนิคระยองค่ะ ลำดับที่13ค่ะ2002 เทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ลำดับที่14ค่ะ2005 เทคโนโลยีบุญถาวรค่ะ ต่อด้วยลำดับที่15ค่ะ1065 พดุงอาชีวเสนาค่ะ ลำดับที่16ค่ะทีมที่16ที่เข้าประกวดมารยาทนะคะ1053 เทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ลำดับที่17ค่ะ2006 เทคโนโลยีอาเซียนบริหารธุรกิจค่ะ ต่อกันที่ลำดับที่18เรายังคงอยู่ที่โจทย์ที่1ของการประกวดมารยาทและการสมาคมค่ะ ลำดับที่18นะคะ1082 เทคโนโลยีชัยบาดาลค่ะ ลำดับที่19 1018 เทคโนโลยีศรีราชาค่ะ ลำดับที่20ค่ะ1066 ไทยอโยธยาบริหารธุรกิจค่ะ ต่อกันที่ลำดับที่21ค่ะ1047 เทคโนโลยีพงสวัสดิ์ค่ะ ลำดับที่22ยังเป็นโจทย์ที่1อยู่ค่ะ1040 เทคโนโลยีพัฒนาบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่23 1023 เทคโนโลยีเมืองชลพนิชยการค่ะ ลำดับที่ 24 ค่ะ ยังเป็นโจทย์ที่ 1 อยู่นะคะของการประกวดมารยาท 1073 เทคโนโลยีพัฒนเวชค่ะ ลำดับที่ 25 ค่ะ 1006 เทคโนโลยีจันทบุรีค่ะ ต่อกันที่ลำดับที่ 26 ค่ะ 1027 เทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบัง NTEC ค่ะ ลำดับที่ 27 ค่ะ 1077 ราชบุรีบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่ 28 นะคะ 1035 เทคโนโลยีวีรพัฒน์ค่ะ ลำดับที่ 29 ค่ะ 1075 ดรุณาราชบุรีค่ะ ลำดับที่ 30 นะคะของโจทย์ที่ 1 นะคะ 1056 เทคโนโลยีแหลมทองค่ะ ลำดับที่ 31 ค่ะ 1097 เทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่ 32 ค่ะ 1017 เทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ลำดับที่ 33 ค่ะ 1068 พณิชยการเพชรบุรีค่ะ และลำดับนี้ต่อไปนี้เป็นลำดับที่ 34 เป็นลำดับสุดท้ายของโจทย์ที่ 1 ที่ประกวดในช่วงเช้านะคะ ค่ะลำดับที่ 34 1004 เทคโนโลยีบริหารธุรกิจกาญจนบุรีค่ะ ค่ะเราจะต่อกันที่โจทย์ที่2นะคะลำดับต่อจากนี้ตั้งแต่ลำดับที่ 35 ถึงลำดับที่ 67 นะคะจะเป็นโจทย์ที่2นะคะจะประกวดในช่วงบ่ายลำดับที่ 35 1050 เทคโนโลยีพณิชยการบางบัวทองค่ะ ลำดับที่ 36 ค่ะ นี่คือโจทย์ที่ 2 ในช่วงบ่ายแล้วนะคะ 1078 เทคโนโลยีบ้านโป่งบริหารธุรกิจค่ะ ต่อด้วยลำดับที่37ค่ะ1106เทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีค่ะ ลำดับที่38ค่ะ1064เทคโนโลยีบริหารธุรกิจอยุธยาค่ะ ลำดับที่39 1069เทคโนโลยี IRPC ค่ะ ลำดับที่40ค่ะ2008เทคโนโลยีบริหารธุรกิจนครปฐมค่ะ ลำดับที่46ค่ะขออภัยค่ะ41ค่ะ1058พณิชยการปราจีนบุรีค่ะ ต่อไปเป็นลำดับที่42นะคะนี่คือการประกวดในโจทย์ที่2ช่วงเวลาบ่ายนะคะ1020พณิชยการชลบุรีค่ะ ลำดับที่43 1037เทคโนโลยีนครปฐมค่ะ ลำดับที่44นะคะลำดับต่อจากนี้เป็นลำดับที่44 1088เทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการค่ะ ลำดับที่45ค่ะ1098เทคโนโลยีลพบุรีค่ะ ลำดับที่46ค่ะโจทย์ที่2ช่วงบ่ายนะคะ1034เทคโนโลยีพณิชยการนครนายกค่ะ ลำดับที่47ค่ะ1024เทคโนโลยีอักษรพัทยาค่ะ ลำดับที่48นะคะ1085เกริกวิทยาลัยค่ะ ลำดับที่49อันนี้คือการประกวดช่วงบ่ายนะคะ1071เทคโนโลยีระยองบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่50ค่ะ1079เทคโนโลยีพณิชยการลพบุรีค่ะ ลำดับที่51ค่ะ2001เทคโนโลยีเมืองชลบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่52 1025เทคโนโลยีชลบุรีบริหารธุรกิจค่ะ ลำดับที่53 1110อาชีวศึกษาคิงตันพัทยาค่ะ ลำดับที่54ค่ะ1062เทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาค่ะ ลำดับที่55 1021เทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพชลบุรีค่ะ ลำดับที่56นะคะ1003บริหารธุรกิจกาญจนบุรีค่ะ ลำดับที่57 1016เทคโนโลยีไทยเบญจบริหารธุรกิจชลบุรีค่ะ ลำดับที่58 1080เทคโนโลยีละโวค่ะ ลำดับที่59นะคะ นี่คือการประกวดมารยาทในโจทย์ที่2 1010เทคโนโลยีศรีวรการค่ะ ลำดับที่60ค่ะ1039นาคประสิทธิ์ค่ะ ลำดับที่61นะคะ1031เทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC ค่ะ ลำดับที่62 1057พณิชยการหัวหินค่ะ ลำดับที่63 1019เทคโนโลยีแหลมฉบังค่ะ และ4วิทยาลัยสุดท้ายนะคะของการประกวดมารยาทลำดับที่64ค่ะ 2007 เทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียค่ะ ลำดับที่ 65 ค่ะ นี่คือโจทย์สุดท้ายนะคะโจทย์ที่ 2 ของภาคบ่ายลำดับที่ 65 1074 ดรุณาโปลีเทคนิคค่ะ ลำดับที่ 66 ค่ะ1095 สหวิทย์บริหารธุรกิจค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะของการประกวดมารยาทและการสมาคมลำดับที่ 67 นะคะ 2000 อาชีวศึกษาเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วงค่ะ ค่ะการประกวดมารยาทและการสมาคมนะคะจัดลำดับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ